สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักครึ่งปีหลังนะคะ ของชาวพิจิกนะคะ ใครที่มีราศีหรือว่าลัคนาพิจิกนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะ ถ้าใครยังโสดอยู่หรือว่ารอรักเก่าอยู่นะคะ มีดวงคนโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่าทำนายให้แล้วนะคะ ครึ่งปีหลัง ช่วงเวลาก็คือตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงสิ้นปีนะคะ ใครที่กำลังดิวอยู่กับคนราศีพิจิกหรือว่าลัคนาพิจิกสามารถเข้ามารับชมในฐานะชาวส่องได้เช่นเดียวกันนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเมย์เนี่ยแบ่งทั้งตะวันตกและแบบไทยนะคะ เมย์ไม่ fix นะคะ เพราะว่าเป็นดวงทั่วไปนะ ถ้าคุณว่างก็ดูราศีข้างเคียงด้วยก็ได้นะคะ จะได้ทราบว่าราศีไหนนะคะเหมาะกับคุณนะสำหรับช่องเมย์นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะแบ่งพลังงานออกเป็น 3 ส่วนนะคะ จะเป็นพลังงานความรักในอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตนะคะ กองแรกจะเป็นพลังงานความรักในอดีตนะ กองที่2นะคะ เป็นพลังงานความรักนะคะ ในปัจจุบัน แล้วก็กองที่3เป็นอนาคตนะคะ หน้าไพ่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเริ่มคำทำนายให้เลยนะคะ จากอดีตก่อนนะคะ Magician นะคะ High Priestess กลับหัวนะ มี The Moon แล้วก็มี Temperance นะคะ ความรักของคุณสองคนเนี่ยเหมือนปาฏิหาริย์นะคะ ที่ทำให้คนสองคนได้มาเจอกันนะคะ เหมือนเป็นพรหมลิขิตนะ ไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญนะคะ แต่ว่าเขากำหนดมาแล้วให้คุณได้เจอกัน แล้วก็ได้รักกันนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีนะคะ การคิดมาก การน้อยใจกันนะคะ การต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะหน่อย แล้วก็มีในส่วนของไพ่เดอะมูนนะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง อาจจะไม่ได้ราบรื่น 100% นะคะ หรือว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับก่อนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าไอ้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นที่เมย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณสองคนเนี่ยมีการปรับตัวนะคะ มีการช่วยกันแก้ไขนะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ราบรื่นเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเมย์มองว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แต่คุณสามารถที่จะ ยังปรับตัวนะคะยังปรับจูนกันได้แล้วก็ยังประคับประคองความสัมพันธ์นะคะให้ไปข้างหน้าได้ก็น่าจะเกิดจากการที่ได้มาเจอกันเนี่ยมันเป็นพรหมลิขิตอะนะคะไม่ใช่ว่าจะหากันเจอได้ง่ายๆนะสำหรับคู่ของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานในปัจจุบันบ้างนะคะ มีอัศวินถือคทานะคะมีไพ่ราชินีถือคทา8ดาบขึ้นมากับหัวแล้วก็ The Fool ก็มีอุปสรรคอย่างที่บอกนะคะบางรายนี่อาจจะมีการแบบเหินห่างกันบ้างแล้วก็ที่แน่ๆเลยอะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะเผด็จการแล้วก็ไม่ค่อยฟังคนรักอาจจะดื้อนะเป็นไปได้เหมือนกันอาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ออกนอกลู่นอกทางนะคะแล้วก็นำพาเอาปัญหากวนใจเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณทั้งคู่อะนะคะเคลียร์กันได้หมดแล้วนะคะไพ่8ดาบขึ้นมากับหัวแปลว่า ไอ้อุปสรรคใหญ่ๆนะคะหรือว่าข้อพิพาทที่มันใหญ่ๆที่ทำให้คุณสองคนห่างเหินหมางเมินกันหรือว่ามีปัญหากันเนี่ยมันสามารถที่จะจบลงไปได้แล้วมันหาหนทางที่จะแก้ไขจุดๆนั้นได้นะคะถ้ามันเป็นปัญหาภายนอกเป็นอุปสรรคภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อะมีก็มองว่าจุดๆนั้นเนี่ยมันเบาลงไปนะคะตามธรรมชาติของมันนะคะหรือว่าสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ผ่านพ้นนะคะไปแล้วเนาะแล้วก็มีการให้โอกาสการเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่ The Fool นะคะก็ คู่ไหนถ้ามีปัญหากันหนักหน่อยนะคะอาจจะขัดแย้งกันเยอะนะคะแล้วก็อาจจะเคยห่างกันเว้นช่องว่างเว้นที่ว่างไปแล้วเนี่ยมีโอกาสจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะในช่วงนี้นะ มาดูพลังงานในอนาคตบ้างนะคะ2เหรียญกลับหัว The Empress 3เหรียญแล้วก็4เหรียญนะคะไพ่ดีหมดเลยนะการตัดสินใจนะคะในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะจะเป็นการตัดสินใจที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นนะคะถ้าใครยังไม่มีสถานะชัดเจนก็คือจะมีการให้สถานะกัน ถ้าพูดถึงเรื่องมั่นหมายแต่งงานนะคะตรงนี้นะคะใช้ได้เลยสำหรับครึ่งปีหลังแล้วก็ใครที่อยู่ในชีวิตสมรสชีวิตคู่อยู่แล้วไม่แน่อาจจะมีบุตรเพิ่มนะคะหรือว่าใครยังรอบุตรคนแรกก็อาจจะได้ มีบุตรคนแรกด้วยกันนะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาจุกๆจิกๆนะคะที่มีขึ้นระหว่างคุณสองคนก็จะน้อยลงเพราะว่าจะมีการพูดคุยกันนะคะ มากขึ้นนะแทนที่การทะเลาะกันจะเป็นการพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะแล้วก็มีไพ่สี่เหรียญก็แปลว่า ตอนนี้คุณทั้งคู่เนี่ยรู้คุณค่าในตัวกันและกันแล้วก็รู้คุณค่าของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเท่าๆกันดังนั้นต่อให้มีอุปสรรคอะไรก็ตามในอนาคตเนี่ยก็จะไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนได้นะคะช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงเวลาที่ดีของความสัมพันธ์ ใครที่มีปัญหาอะไรก็จะเคลียร์ได้ใครรอการตัดสินใจก็จะสามารถตัดสินใจทำให้ความสัมพันธ์มันยกระดับขึ้นได้นะคะมีคอมมิชเมนต์ที่มัน แน่นหนามากขึ้นนะแล้วก็ใครแต่งงานแล้วเนี่ยครอบครัวก็จะแบบเหมือนได้ขยายครอบครัวหรือว่าทำอะไรร่วมกันนะคะที่นำเอาความเจริญเข้ามาในครอบครัวนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย จะรักกันดีมากนะคะสามัคคีกันนะไม่ทะเลาะกันบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อมาเรามาดูคำพยากรณ์ในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ มี Healing Family Issue นะคะ มี Finance and Career แล้วก็ Engagement นะคะ ช่วงครึ่งปีหลังเนี้ยนะคะ เรื่องการงานก็อาจจะสำคัญนะคะ เรื่องของ การค้าขาย การงานการเงินเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงขาขึ้นเหมือนกันนะคะ ในครอบครัว แล้วก็ถ้าใครเคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนนะคะ จะสามารถแก้ไขได้ เศรษฐกิจในครอบครัวอะไรจะดีขึ้นนะคะ ธุรกิจการงานการค้าก็จะดีขึ้นนะคะ Engagement หมายถึงการคืนดีกันนะคะ การได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น Healing Family Issue ตรงนี้ชัดเจนนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าใครที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้เนี่ย เคลียร์ได้ทุกเรื่องแน่นอนนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะ กำจัดปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ในชีวิตทุกด้านนะคะ ให้ออกไปแล้วก็ รับพลังงานบวกเข้ามาแทนที่นะคะ จักรวาลหนุนหลังคุณนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่คำแนะนำนะคะ Angel Answer นะ Peaceful Restoration นะคะ Remain Positive นะคะ Recovery นะ ไพ่ดีหมดเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆของชีวิตคุณนะคะ ชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตด้านอื่นๆด้วย นะคะ ต่อไปนี้จะมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา สิ่งที่เป็น positive อยากให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะคะ แล้วก็รอต้อนรับพลังงานบวกตรงนี้เนาะ Recovery นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตเนี่ย ฟื้นฟูขึ้นมา ถ้าใครเคยมีปัญหาอย่างที่เมย์บอกทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยจะสามารถคืนดีกันได้ ปรับตัวเข้าหากันได้ แล้วก็ใครรอสถานะ ใครอยากแต่งงานนะคะ ก็มีโอกาสได้พูดคุยกันถึงเรื่องนั้น Peaceful Restoration นะคะ ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ว่าทุกอย่างแก้ไขได้ แล้วก็แก้ไขได้ด้วยดีด้วยนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณหนักใจนะคะ สมประโยชน์ทุกฝ่ายนะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวพิจิกแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมช่องเมเม่ในวันนี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเมเม่ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเมย์ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ